ขนลุกซู่เอาแล้วไงดิวใหญ่ของจริงธีราทรรออังเก้เรียกไปสเปอร์สนั่นพรีเมียร์ลีกแน่ด้านชนาธิปผนึกดามิเยาช่วยฟรอนตาเล่เจอทีมลีกภูมิภาคเอ็มเพอเรอร์ครับเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มหลากหลายเรื่องราวนะครับแต่ช่วงแรกขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นนะครับมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับคลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ ในคลิปนี้ช่วงแรกนะครับผมขอไปพูดถึงข่าวที่ต้องบอกว่าสร้างรอยยิ้มให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยได้พอสมควรนะครับเป็นข่าวปั่นกระแสอย่างแท้จริง อย่างที่ทราบนะครับอังเก้ปอสเตโคกรูนะครับอดีตเฮดโค้ชทีมชาติออสเตรเลียอดีตเฮดโค้ชโยโกฮาม่าเอฟมารินอสและอดีตเฮดโค้ชกลาสโกเซลติกนะครับ คนไทยรู้จักเป็นอย่างดีเพราะว่าบอสอังเก้เนี่ยเป็นโค้ชที่พี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยเคยร่วมงานด้วยและก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้พี่อุ้มเนี่ยคว้าแชมป์ฟุตบอลเจลีกกับมารินอสได้สำเร็จคืออังเก้เนี่ยเขาได้ตัดสินใจนะครับ หาความท้าทายใหม่และมันเป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขานะครับด้วยการขยับไปรับงานเป็นเฮดโค้ชสเปอร์นะครับทีมชื่อดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษและก็มีการประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับซึ่งโอ้โหสเปอร์เนี่ยให้สัญญาอังเก้คุมทีมเนี่ย4 ปีด้วยกันถือว่าเป็นข่าวที่ฮือฮาอย่างมากครับในประเทศไทยเพราะว่าเราเนี่ยรู้จักฝีมือของบอสอังเก้เป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับทำทีมออสเตรเลียเนี่ย คว้าแชมป์เอเชียใช่ไหมมารินอสเป็นแชมป์เจลีกแล้วก็เกมลุกดุเด็ดเผ็ดมันขณะที่พาเซลติกก็คว้าหลายแชมป์นะครับและที่สำคัญคือเขาชอบปั้นนักเตะเอเชียเขาปั้นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันเนี่ยให้เป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นแล้วก็เป็นแบ็กซ้ายระดับท็อปของฟุตบอลเจลีกปั้นเคียวโกะฟุรุฮาชิไดเซนมาเอดะให้สามารถมีชื่อเสียงในวงการฟุตบอลยุโรปได้นะครับสไตล์การทำทีมเนี่ยโหบอลระบบดีดูสนุกพี่อุ้มบอกว่านี่คือโค้ชที่ยกเลยว่านี่คือโค้ชที่เก่งที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้วนะครับพี่อุ้มพูดเลยนะสมัยตอนที่ทำงานร่วมกับบอสอังเก้นะครับล่าสุดนะครับเป็นทางไทยรัฐสปอร์ตออนไลน์นะครับเขาได้ออกมาเขียนข่าวเกี่ยวกับพี่อุ้มและบอสอังเก้เชื่อมโยงกันได้อย่างฮาสร้างกระแสปั่นกระแสได้เป็นอย่างดีนะครับและผมก็ย้ำอีกครั้งว่าข่าวนี้ เอาฮากัน คือหลังจากที่อังเก้เขาเปิดตัวคุมสเปอร์เนี่ย พี่อุ้มเนี่ยเขาก็ลงภาพในโพสต์ Facebook ส่วนตัวนะครับ ว่าเขาเนี่ยกลับมาเรียกความฟิตแล้ว พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า pre-season แล้วเหรอไวแท้ ถ่ายภาพตัวเองอยู่ในยิมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นพี่เบสนะครับ ภรรยาสุดที่รักของพี่อุ้มเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์แซวพี่อุ้มว่าไปถ่ายรูป จากนั้นพี่อุ้มอย่างฮาครับก็มาตอบกับคอมเมนต์ภรรยาแล้วบอกว่าหยุด 7 วันพอครับบอสอังเก้ไปสเปอร์แล้วต้องฟิตไว้รอเรียกตัว หลังจากคอมเมนต์นี้ออกมาเนี่ยก็มีผู้ติดตามนะครับเข้ามากดถูกใจและหัวเราะหลายร้อยคนเลย รวมถึงเข้ามาคอมเมนต์แบบขำๆพร้อมเชียร์ให้พี่อุ้มเนี่ยได้ไปร่วมงานกับอังเก้ที่สเปอร์อย่างสมใจ อย่างฮาลองคิดภาพดิ พี่อุ้มยืนแบ็กซ้าย invert full back เข้ามาจ่ายให้ซอนกับแฮร์รี่เคนหลุดไปยิง แค่คิดก็เจ๋งแล้วนะ แต่อย่างที่บอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวปั่นเป็นกระแสครับ มันไม่เกิดขึ้นจริงหรอกก็เป็นฮาๆกันไป อย่าไปคิดซีเรียสเรื่องจริง ผมเห็นคอมเมนต์เนี่ยซีเรียสเรื่องจริงขนาดนั้น เอาเป็นว่าเขาเขียนมาเพื่อเรียกรอยยิ้มพี่อุ้มก็ปั่นกระแส เพราะว่าพี่อุ้มกับบอสอังเก้เนี่ยเขารักกันมากๆครับสองคนนี้โอ้โหทำงานร่วมกันมาตลอดเดี๋ยวรอดูนะครับพี่อุ้มธีราทรก็ยังคงเป็นกำลังหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการลุ้นพาทีมประสบความสำเร็จต่อในฟุตบอลเอฟซีแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ไทยลีกฤดูกาลหน้า ขณะที่บอสอังเก้เนี่ยน่าสนใจนะกับการรับงานสเปอร์ซึ่งมันถือว่าเป็นงานที่ใหญ่มหาศาลกว่าในช่วงที่ผ่านมาเยอะมากๆว่าเขาจะพาสเปอร์ประสบความสำเร็จหรือเปล่าผมว่าถ้ามีเวลาให้เขาได้เลือกนักเตะผมว่านักเตะญี่ปุ่นมีไปสเปอร์เพิ่มแน่นอนและที่สำคัญสไตล์การเล่นเป็นจุดเด่นเดี๋ยวรอดูเลยว่าบอสอังเก้จะทำสเปอร์ได้ออกมารูปแบบไหนแต่ผมบอกเลยว่าไม่ใช่งานที่ง่ายของบอสอังเก้ในการคุมสเปอร์แน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวสุดฮาของพี่อุ้มธีราทรกับบอสอังเก้ที่ทางไทยรัฐสปอร์ตออนไลน์เขาเขียนข่าวขึ้นมาได้ไปหนึ่งฮาได้ไปหนึ่งรอยยิ้มจากแฟนฟุตบอลชาวไทยครับอย่าไปซีเรียสกับข่าวนี้ เอาแบบเป็นข่าวเบาสมองฮาๆแล้วกันนะครับ จากนั้นเนี่ยคลิปนี้ผมขยับไปพูดถึงศึกฟุตบอลเอ็มเพลเลอร์คัพ ในรอบ 3 กันหน่อยเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยจะมีเกมที่น่าสนใจนะเกมระหว่างคาวาซากิฟรอนตาเล่จะเปิดโทโดโดกิสเตเดียมรับการมาเยือนของโทชิกิซิตี้ทีมจากลีกภูมิภาคนะครับซึ่งเกมนี้อย่างที่ผมออกข่าวไปก่อนหน้านี้ว่าพี่เจชนาธิปจะ comeback กลับมาเป็นตัวจริงอีกหนึ่งครั้งนะครับโอนิกิเนี่ยเรียกได้ให้โอกาสนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่นในเจลีกได้ลงสนามในเกมนี้แบบจัดเต็มเลยนะครับย้ำอีกครั้ง 5 โมงเย็นรอเชียร์พี่เจชนาธิปสงกระสินกันนะครับรอดูว่าโหพี่เจก็ เจ็บแล้วก็กลับมายังไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่แต่ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิดเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีอยู่เดี๋ยวรอดูว่าพอมาเล่น Emperor Cup จะเป็นในวันนี้ 11 ผู้เล่นตัวจริงของคาวาซากิฟรอนตาเล่คร่าวๆเลยนะในเกมเจอกับทางฝั่งโทชิกิซิตี้เนี่ยประตูเกมนี้ใช้จองซองระยองประตูเกาหลีใต้เป็นมือหนึ่งในเกมนี้แนวรับเนี่ยใช้ทากาอิที่เพิ่งกลับมาจากทีมชาติญี่ปุ่น U20 จับคู่กับยามามุระแล้วก็ซ้ายเนี่ยเป็นอาซาอิซาสกิ มิดฟิลด์3คนเนี่ยมีโคซุกะทัสึกิเซโกะแล้วก็พี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับแนวรุก3คนข้างหน้าไดยะโทโนะยูสุเกะเซงาวะและหน้าเป้าเป็นเลอันโดรดามิเยาได้เห็นพี่เจชนาธิปเล่นร่วมกับดามิเยาอีกหนึ่งครั้งรวมไปถึงจับตามองระหว่างการประสานงานของพี่เจชนาธิปกับยูสุเกะเซงาวะและกันรอติดตาม line up เสิร์ฟเล่นตัวจริงก็ประมาณนี้จะเชื่อหรือไม่ก็ไม่รู้เดี๋ยวรอดู line up ถ้าถูกก็มาให้เครดิตผมด้วยละกันแต่ถ้าผิดก็ไม่เป็นไรก็ยอมโดนด่าแต่โอนิกิเนี่ยก็ค่อนข้างเน้นในเกมนี้ให้ดูฟอร์มการเล่นของพี่เจชนาธิปนะครับเขาก็ยังคงอยากลงสนามอยากจะโชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุดแหละก็ช่วยฟรอนตาเล่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่ย้ำอีกครั้งว่ามันก็ไม่ง่ายถึงแม้ว่าโทชิกิเนี่ยมาตรฐานลีกมันจะห่างกับฟรอนตาเล่เยอะแต่ฟุตบอลญี่ปุ่นทุกนัดมีความหมายหมดทุกทีมพร้อมใส่อย่างเต็มที่ก็รอดูนะครับท่ามกลางกระแสข่าวย้ายทีมนะมีกระแสข่าวลือรายวันเลยเกี่ยวกับอนาคตของพี่เจชนาธิปแต่มันยังไม่มีการ official ยังไม่ได้มีการข้อตกลงเขายังเป็นนักเตะฟรอนตาเล่อยู่เพราะฉะนั้นเขาได้รับโอกาสลงเล่นก็ร่วมเชียร์กันได้วันนี้ 17 นาฬิกานะครับเดี๋ยวผมไปหาลิงก์ดูถ้ามีลิงก์ก็จะมาพากให้คุณผู้ชมได้ติดตามใน channel ต้องซุยรอติดตามนะครับให้กำลังใจพี่เจชนาธิปสงกระสินกันได้บอกเลยว่าเกมวันนี้น่าดูจริงๆนะครับคลิปนี้ก็มานี้นะครับใน channel ต้องซุยก็ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ channel ต้องซุยกันด้วยรวมไปถึงนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีอย่างเกรเน่กาโนล่าบาพัทที่ต้องบอกว่าอร่อยมากขึ้นมีประโยชน์มากขึ้นมีโปรตีนเพิ่ม5กรัมเพียงแค่70แคลเท่านั้นมี2รสชาติให้เลือกทานรสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรส cookie and cream ในราคาเพียงแค่12บาทซื้อกันได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขานะครับนอกจากนี้ของพรีเมียมคอลเลคชันใหม่เป็นหมอนรองคอพิกล้องและแก้วน้องสุดคิวนะครับรับฟรีไปเลยเพียงซื้อสินค้าเกรเน่ครบ300บาทนำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่สแน็คคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกการรับชมผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ